สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Tom God นะครับ หรือจะเรียกสั้นๆว่า หน้ากากนินจาโคโนฮะก็ได้นะครับ เพราะมันเพราะความจริงมันก็เริ่มจากตรงนั้นนั่นแหละครับ คลิปนี้ถือว่าเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ด ปีแล้วกันที่ผมนั้นเป็นครีเอเตอร์ แล้วก็เป็นเกมเมอร์อยู่ในช่อง YouTube นี้นะครับ แม้ว่าวัตถุประสงค์แรก จะไม่ใช่การ cast เกมก็ตาม แม้ว่าจะคิดอยู่ แต่ตัวผมนั้นมีความคิดว่า ยังไงผมก็ cast เกมไม่ได้หรอก ผมเล่นเกมห่วย ห่วยแบบ โคตรห่วยอะ แล้วผมก็เล่นออฟไลน์มากกว่าออนไลน์ด้วยครับ นะฮะ แต่หลังจากที่ผ่านมาเจ็ดปีเนี่ยผมไม่คิดว่าในสิ่งที่ผมทำเนี่ยจะมีคนติดตามขนาดนี้ ผมแค่คิด แค่คิดว่าหลักร้อยนี่ก็หรูแล้ว แต่ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย มีผู้ติดตามช่องของผมเนี่ย สี่จุดเจ็ดหก พันคนหรือ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ คนนะครับ บางคนบอกว่าโอ้ทำมาตั้งเจ็ดปีมาติดตามแค่นี้เอง อย่างน้อยก็น่าจะได้หลักแสน ถ้าผมผมถือว่า โอเคเลย แม้ว่าแต่ละคลิปที่ทำเนี่ย ยอดคนดูอาจจะไม่ถึงร้อยคน แค่มีแค่คลิปหนึ่งทำออกมาแล้วมีคนดูสักสองสามคนผมก็ดีใจมากแล้ว อย่างน้อยก็ขอแค่ดู ขอแค่เขามาดูคลิปของผมไม่ต้องกดติดตามเลยมาก เพราะเท่าที่เห็นเนี่ย จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่า ถ้าชอบคลิปกรุณากด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งผมไม่ไม่เคยพูด นะครับ ถ้าเขาชอบเขาก็จะกดเอง ไม่จำเป็นต้องไปโฆษณาหรือว่า ไปเชียร์อะไรเยอะแยะ มากมายนะคะ แต่ก็มีคนกด ซับสไครบ์ ติดตามตั้ง สี่พันเจ็ดร้อย กว่าคน ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย และยอดการดูเนี่ย เจ็ดปีเนี่ย หกแสน เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้ง ก็ โอเคอ่ะ ผม มีความพึงพอใจมากเลยครับ นะฮะ กับ ยอดนี้นะฮะ รู้สึกดีดีดีมากๆเลยครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเลย ตอนแรกว่าจะอัพลงวันที่ สิบสาม สิงหา คือวันแรกที่ผมเปิดช่อง แต่เผอิญว่าเอาวันนี้ดีกว่า เพราะว่าอย่างที่ เพราะว่าอย่างที่รู้กัน ผมมีหลานนะฮะ ก็เลยต้องเลี้ยงหลาน แล้วเวลาเลี้ยงหลานก็จะเล่นเกมไม่ได้ หรือว่าจะทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้ด้วย นะครับ วันนี้ก็เลย อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาต้องขอบคุณจริงๆเลย คน สี่พัน กว่าคนที่ติดตามผม อันนี้ผมบอกว่าจริงๆตอนแรกเนี่ย แค่จะ ทำคลิปแบบธรรมดาธรรมดานะแบบไปเที่ยว เพราะผมเนี่ยไปเที่ยวบ่อย ภูเขาทะเลอะไรเงี้ยถ่ายมาให้ดู แต่ โอ้ ไปไปมามาเนี่ย กลับกลายเป็นว่า โอ้ตกไหมเนี่ย ผมไปทำคลิปหน้ากากนินจาโคโนฮะซะอย่างนั้นครับ อย่าง ถามว่าทำไมถึงทำคลิปนินจาหน้ากากนินจาโคโคโนฮะขึ้นมา ผมเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น แล้วผมก็ชอบประเทศญี่ปุ่นเอามากๆ ก็เลย อยากจะลองทำดูในเชิงแบบ ไม่ใช่เชิงสารคดีอย่างที่ผมเคยบอก เป็นการพูดคุยกัน เรื่องกับญี่ปุ่นเออญี่ปุ่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นอย่างนี้ แต่พอเลือกคอนเทนต์นี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ผมก็สนุกนะที่ได้เล่าแต่เพียงแต่ว่าการเขียนเขาเรียกเขียนสคริปต์แล้วมาลงคลิปเนี่ย มันก็ยากสำหรับผมเพราะว่าผมเนี่ย ตัดต่อไม่เป็นอย่างที่ทุกคนรู้ ผมบอกไปในเกือบทุกๆคลิปตั้งแต่ต้นว่าผมตัดต่อไม่เป็น ไม่มีวิธีการตัดต่อ แม้จะรู้ว่าเขาตัดต่อด้วยซอฟต์แวร์อะไรแต่ทำไม่เป็น ผมทำแบบบ้านๆ ตั้งมือถือแล้วก็ถ่ายเลย โชคดีว่าผมมี iPad เครื่องหนึ่ง ผมก็ใช้การเอามือถือเนี่ยถ่าย iPad แล้วก็เอามือเนี่ยเลื่อนรูปรูปภาพไปเรื่อยๆ นะฮะ เลื่อนรูปภาพไปเรื่อยๆ มันก็มีปัญหาอยู่ว่ายิ่งทำเนี่ยมันก็ยิ่งยาก ยากขึ้นเรื่อยๆ ต้องมาหารูปดาวน์โหลดรูปแล้วก็เอามา ลงคลิป ตอนนี้ก็เลย มันจะห่างๆไปแล้วก็ มาลงที่เกมเนื่องจากเกมตอนนั้นเกมที่ผมชอบเนี่ยก็คือ Minecraft อย่างที่รู้ว่าผมลงอัพโหลด Minecraft เยอะมากฮะ Minecraft เยอะมากผมชอบ แล้วคนดูจะมีสองคนสามคนหรือมากสุดสิบสองคนนี้มีอยู่คลิปหนึ่ง แล้วก็ลงเกมไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าลงเกมเนี่ย ทำเกมไปเรื่อยๆมันจะต้องมีแบบอย่างสมมติ Hitman สอง part หนึ่ง part สอง part สาม part สี่คือเล่นต่อเนื่องแต่ผมเนี่ยไม่ใช่คนเล่นต่อเนื่อง อ่า แล้วอย่างการเล่นลง พี ซี เนี่ยฮะ พี ซี แม้มันจะอัพได้เนี่ยแต่ผมลงเสียงไม่เป็นจริงๆ ผมพูดจริงนะ ผมลงเสียงใน พี ซี ไม่เป็น ไม่รู้จะใส่เสียงยังไงเวลา ลงใน พี ซี อะฮะ ลงเสียง ไม่เป็นจริงๆ นั้นถ้าคลิปไหนที่ไม่มีเสียงผมนั่นหมายความว่าผมใช้เครื่อง พี ซี ลง แล้วผมใช้เสียงไม่ได้ ลงไม่เป็น ไม่รู้จะเอาเสียงลงยังไง นี่หลังๆเห็นว่ามีเกมมือถือใช่ไหมคะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ cast เกมมือถือยังไง ตอนแรกเนี่ยคิดแค่ว่า เอ๊ะ ถ้า cast เกมมือถือเนี่ยเอามือนึงถือมือนึงเล่น work ไหมเนี่ย แต่พอตอนนี้ผมซื้อมือถือเครื่องใหม่มา แล้วพอลองทำดูเออ มันมีวิธีแล้ว มันมีตัวโปรแกรมทำได้ ก็เลยทำ ก็เลยพอใช้ได้อยู่บ้าง บอกครับ เกมผมเนี่ยจะเป็นเกมที่ไม่ได้เล่นต่อเนื่องมากนะ แต่ถามว่าทำไมผมถึงหันมา cast เกม แน่นอนผมชอบเล่นเกม แต่ผมเล่นห่วย ถ้าให้ไปรวมทีมกับคนอื่นเนี่ยผมแม่งตายคนแรกอะฮะ แล้วตายนี่อย่างน้อยมากกว่าสามครั้ง คนอื่นแม่งยังไม่ตาย ผมตายแล้วอะ ผมเคยเล่นออนไลน์ที่เขาเรียกนะ บังเกอร์ของเนี่ยฮะ จี ที เอ ออนไลน์ที่เป็นบังเกอร์อะ รวมทีมกัน สี่ห้า คน โอ้โห คนมาขั้นเทพหมุนตัวยิงได้ด้วย ผมแม่งทำอะไรไม่ได้ยืนเฉยๆแล้วยิงปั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 ง หมุนตัวก็ยังไม่เป็น เขาฆ่าได้เป็นสิบคน ผมสามคนก็หรูละ รู้สึกว่าห่วยก็เลยไม่เล่นออนไลน์ยังไงก็ไม่เอา นะ แล้วถ้าจะมาเล่นเกมแบบ อย่างเช่นเนี่ย Far Cry แล้วก็เล่นเป็นด่านด่านด่านจนจบเนี่ยมันไม่ใช่ทางผมเล่นไปเรื่อยๆ แล้วอะไรที่สนใจก็จะทำคลิปให้ฮะ นะฮะ งั้นคลิปนี้ถือว่าเฉลิมฉลอง แต่สำหรับผมเนี่ยถ่ายวนไปมากับสี่เกมเนื่องจากว่าผมคิดอยู่นานมากแล้วผมจะทำฉากอะไรดี ก็เลยว่าเออผมชอบเล่นเกมก็แผนเกมที่ผมชอบเล่นที่สุดมาตั้งเรียงๆกันแล้วกันนะ ว่าผมมีข่าวจาก Ubisoft เนี่ยเจ้าของเกม Far Far Cry ว่ากันว่าจะมี Far Cry หก วางวางแผงแล้วนะฮะ แล้วก็ในค่ายเดียวกันจะมีเกม Watch Dogs ในภาคที่สามด้วยนะ อย่าลืมติดตามผมด้วยล่ะ แต่อาจจะไม่ใช่ลงคลิปทันทีที่เกมวางขายนะมันยังแพงไปอาจจะรอสัก สองสาม เดือนนะผมถึงจะลงคลิปได้นะคะ แล้วก็ อีกสาเหตุหนึ่งที่ผม ลงคลิปเกมเนี่ยทำเกมทำ caster เนี่ย cast เกมเนื่องจากว่าผมชื่นชอบการเล่นเกมละหนึ่งอ่ะแล้วก็สองผมได้เห็นนัก cast เกมสองคนที่ผมชื่นชอบก็คือผมขอให้เครดิตเขาเลยพี่เอก Hard Rocker หรือว่าพี่เอก เอช อาร์ เค คนนี้เป็นคนแรกที่ผมได้ดูคลิปแล้วผมชอบมาก เป็นคนทำคลิปที่พูดจาไพเราะมากๆเลยอ่ะ ไม่มีคำหยาบเลยแม้แต่คำเดียว ถือว่าเป็นไอดอล ผมชอบพี่เอก ที่สำคัญพี่เอกเนี่ย เก่งภาษาอังกฤษจังเลย แปลได้ทุกอย่าง ครั้งแรกที่ผมได้ดูแก cast ผมจำได้แล้วเกมอะไร แต่แกแปลได้แบบค่อนข้างละเอียด จะแตกต่างจากเกมเมื่อคนที่บอกว่า อ่ะ เก็บเอกสารอันนี้เขาพูดประมาณอย่างนี้ แต่พี่เอกไม่ใช่ แปลตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ย ฉันคิดว่านู่นนี่นั่น และอีกคนหนึ่งที่ติดตามก็คือพี่เบ เบริเฟอร์ คนนี้ผมก็ชอบ แม้จะพูดแบบหยาบหยาบคายๆไปหน่อย แต่ก็ได้อารมณ์ ถ้าเปรียบเทียบนะ พี่เบก็เหมือนกับสวมแจ็คเก็ตหนัง พี่เอกเหมือนสวมสูทดำอะ เออ ประมาณนั้น นี่เป็นสองคนที่ผมติดตามอยู่สม่ำเสมอและชอบมาก งั้นคลิปวันนี้ผมก็ ขอจบเลยแล้วกันนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเกมมือถือหรือเกมเพย์สี่นะคะ วันนี้ต้องไปก่อน สวัสดีครับ